ตอนที่ หก ความลับของหุ้นส่วน เสียงรองเท้าหนังลากไปตามทางเดินเงียบสงัดในยามค่ำคืนของตึกสำนักงานใหญ่ เวฟไม่ได้ตั้งใจจะอยู่ดึก แต่เพราะงานที่คีสั่งให้ตรวจทานงบการเงินรอบสุดท้ายยังไม่เสร็จ เขาเลยต้องนั่งจนเกือบสี่ทุ่ม ในจังหวะที่เดินออกจากห้องทำงาน เขาเผลอหยุดอยู่หน้าห้องประชุมกระจกที่ไฟยังสว่างจ้า เสียงสนทนาเล็ดลอดออกมา หุ้นรอบนี้ต้องกดราคาให้ต่ำสุดก่อน แล้วค่อยปั่นกลับขึ้นมากำไรเห็นเห็น เสียงของกริดหุ้นส่วนใหญ่ที่ทุกคนในบริษัทเกรงใจเอ่ยขึ้น เวฟชะงัก หัวใจเต้นแรงเหมือนโดนค้อนฟาด เขาแน่ใจว่าได้ยินถูก สิ่งที่กริดกำลังพูดคือการโกงตลาดหุ้น ซึ่งถ้าถูกเปิดโปง ไม่ใช่แค่บริษัทจะพัง แต่ทุกคนอาจติดคุก แล้วคีล่ะ เขาไม่รู้เรื่องพวกนี้หรอ อีกเสียงหนึ่งถาม คีมันก็เก่ง แต่บางครั้งก็หัวแข็งเกินไป อย่าเพิ่งให้มันรู้ แค่ทำตามแผนก็พอ เวฟหายใจติดขัด รีบถอยออกมาเหมือนขากำลังสั่น เขารู้ดีว่าไม่ควรยุ่ง แต่ภาพลูกน้องนับร้อยในบริษัทลอยขึ้นมาในหัว ถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริง คนพวกนั้นก็จะเดือดร้อนไปด้วย คืนนั้นเวฟกลับบ้านไม่หลับตา ความคิดวนเวียน เขาควรทำยังไงดี เช้าวันถัดมา เวฟรวบรวมความกล้า เคาะประตูห้องคีอย่างหนักแน่น เข้ามา เสียงทุ้มทรงอำนาจดังขึ้น คีเงยหน้าจากกองเอกสาร สีหน้าเฉยชาเหมือนทุกครั้ง เวฟกำมือแน่น สูดหายใจลึกก่อนพูดออกไป ผมได้ยินเรื่องหุ้นเมื่อคืน คีกำลังวางแผนโกงตลาดหุ้น เสียงในห้องเงียบลงทันที สายตาคมกริบของคีมองเขาเหมือนแช่แข็ง เวฟใจเต้นระส่ำแต่ยังยืนยัน ผมไม่ได้ก่อเรื่องนะครับ ผมยืนอยู่หน้าห้องประชุม ได้ยินเต็มๆ คีวางปากกาลงช้าๆ ก่อนหัวเราะเย็นเยียบ เวฟ นายทำงานกับฉันแค่ไม่กี่เดือน กล้ามากนะ ที่ใส่ร้ายหุ้นส่วนที่อยู่กับฉันมาเป็นสิบปี ผมไม่ได้ใส่ร้าย เวฟเผลอตะโกนออกมา ผมรู้ว่าคุณไว้ใจกริดแต่ผมได้ยินจริงๆ คุณต้องเชื่อผม คีลุกขึ้นยืนเต็มความสูง กดสายตาลงมาราวกับจะบดขยี้คนตรงหน้า ฉันไม่ใช่คนที่จะเชื่อทุกคำพูดจากใครง่ายๆ โดยเฉพาะเด็กที่ยังไม่พิสูจน์อะไรเลย คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดลึกลงในใจ เวฟทั้งโกรธทั้งเจ็บ เขาอยากจะลาออกไปจากที่นี่ แต่ขณะเดียวกันก็รู้ว่าถ้าเขาเดินหนี ความจริงทั้งหมดอาจถูกฝังตายไปตลอดกาล คืนนั้นเวฟนั่งมองไฟตึกสูงจากคอนโดเล็กๆ น้ำตาคลอโดยไม่รู้ตัว คุณคี ทำไมคุณถึงไม่เชื่อผมเลย ในใจลึกๆ เขาอยากเกลียดคีให้สุด แต่กลับทำไม่ได้ เพราะภาพผู้ชายคนนั้นในวันที่แอบเห็นมุม นั่งเงียบกอดตัวเองในห้องทำงานที่มืดสนิท กลับคอยตามหลอกหลอน เวฟกัดฟันแน่น ตัดสินใจ ถ้าคีไม่เชื่อ เขาจะหาหลักฐานด้วยตัวเอง